ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงพูดถึงลักษณะความเชื่อลัทธิศาสนา ซึ่งปรากฏอยู่ในชมพูทวีป แต่ก็ต้องมองในแนวของพัฒนาการนะฮะเราจะเห็นว่า ถ้าเราเรียงลำดับ เราก็ไม่เรียกว่าศาสนาทั้งหมด คือองค์ประกอบของความเป็นศาสนานั้นจะต้องมีหนึ่งศาสดาที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์พิสูจน์ทดสอบได้ แล้วก็สองต้องมีศาสนธรรม ที่ศาสนิกให้ความสำคัญและนับถือค่อนไปทางศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีศาสนิก ซึ่งบางศาสนาก็ไม่แบ่งแยกเป็น นักบวชเป็นฆราวาส บางบางศาสนาก็แบ่งแยก เป็นนักบวชสองกลุ่ม แล้วก็ประการที่สามคือต้องมีศาสนสถาน ศาสนสถานนั้นมันจะมีลักษณะของบุญญสถานบ้างนะบุญญสถานแล้วก็ ศาสนสถานสาธารณสถาน จะหมายความว่าเป็นที่ทั่วไปแก่คนทั้งหลาย แต่ว่า บางศาสนาก็ศาสนิกในศาสนาอื่นเข้าไปไม่ได้ก็มีนะฮะ แล้วก็มีศาสนาพิธีคือรูปแบบพิธีกรรมต่างๆ ถ้าเรานำมาเรียงก็จะเห็นว่ายุคสมัยตรงนั้นที่จริงมันมีลักษณะเป็นลัทธิ เป็นลัทธิเป็นกระแสความเชื่อ มันก็พัฒนามาจากพวก วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตแบบแผนต่างๆที่สืบต่อกันมา จากความเชื่อถือของชนเผ่าในเรื่องเหล่านั้น แล้วพัฒนามาถึงก็กลายเป็นลัทธิเช่นว่าลัทธิบูชาไฟลัทธิบูชา แม่น้ำลัทธิบูชา ลม ลัทธิบูชาภูเขาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่ทิ้งไง เห็นไหมในปัจจุบันเนี่ยดินน้ำลมไฟก็คงมาเกี่ยวข้องอยู่นั่นแหละ แต่ว่าใช้ในแนวไหนก็ตามแล้วก็มีอยู่ทุกศาสนา คือธรรมชาติทั้งสี่เนี่ยมันเราก็เป็นส่วนหนึ่งของดินน้ำลมไฟนะฮะ งั้นก็ ก็ใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ารูปแบบนั้นอาจจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าพัฒนาการทางความคิดของกลุ่มคนเหล่านั้น ตอนนั้นมาตอนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสังเกตว่าเราก็มันปรากฏอยู่ในรามายณะเลยนะ ปรากฏอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์ คือเทพเจ้าองค์หนึ่งเมื่อก่อนมันชื่ออินโทแปลเป็นใหญ่คือพระอินทร์เนี่ย พระอินทร์เนี่ยเป็นเทพเจ้าผู้ใหญ่ แต่ว่าในระยะหลังเนี่ยฐานะมันตกต่ำลงมากโดยเฉพาะยุคปุราณะเนี่ย ซึ่งเป็นยุครามายณะ หมายความว่ายุคของยุคของรามเกียรติ์เนี่ยบทบาทของพระอินทร์ก็ตกต่ำลงไปเพราะว่า สมัยนั้นเราก็นึกดูถึงพระศิวะเนี่ยจะเป็นใหญ่พระอิศวรเขาเรียกอิศวรเนี่ยจะเป็นใหญ่ อะไรก็เทพเจ้าประจำไกรลาสคีรี แต่ก็มีบางทีนะฮะเราจะเห็นว่า เช่นเรื่อง เอาราชรถมาให้เนี่ยเอาราชรถมาให้กับพระรามเนี่ยก็พระอินทร์เอามาให้ ก็ท้าวโกสีเนี่ยเอามาให้พระอินทร์ก็มีชื่อหลายๆชื่อ แต่ว่าบทบาท ยุค รามายนะนั่นแหละมันก็ ทำให้เทพเจ้าเนี่ยมันเสื่อม คือเทพเจ้าอินโทที่จริงค่อนข้างใหญ่นะถ้าเราดูย้อนไปอดีตเนี่ยคำว่าอินโทหรืออินทรเนี่ยนะฮะเป็นใหญ่เพราะอินโทแปลว่าเป็นใหญ่ มันความประพฤติเนี่ยลูกน้องไปขยายออกมากไปแล้วในสุดท่านก็เสื่อมเรื่อย ที่เสื่อมแรงๆเนี่ยคือ ในเรื่องรามเกียรติ์นึกออกนะที่เป็นพ่อของพาลีเนี่ย คือไปยุ่งเกี่ยวกับ ภรรยาของโคดมฤาษี ไปแอบลอบได้เสียกับภรรยาของโคดมฤาษีก็เกิดลูกมาเป็นพาลี นะและเทวดาสมัยนั้นก็เละเทะมากนะฮะพระอาทิตย์ก็ไปเป็นชู้กับเมียโคดมฤาษีเหมือนกันก็เกิดลูกมาเป็นสุครีที่จริงเกิดเป็นคนนะฮะไม่ใช่เกิดเป็นลิงหรอก แต่ว่าถูกแรงอธิษฐานของโคดมฤาษี เลยก็ ตอนปล่อยนะฮะนางสวาหะซึ่งเป็นลูกสาวจริงๆคือเขาพูดเป็นในเป็นใน ก็ทำให้ท่านเกิดสงสัยแล้วก็อธิษฐาน พวกนี้ก็เลยกลายเป็นลิง ไปทั้งคู่ว่าถ้าไม่ใช่ลูกของท่านนะมันลูกชู้ก็ให้เป็นลิงไป ถ้าเป็นลูกของท่านก็ใบกลับมาก็ยังเหลือนางสวาหะอยู่คนเดียว แล้วก็ ต่อมาเนี่ยพระอินทร์ก็เกิดไปรบแพ้กับเมฆนาถแต่ว่าตอนนั้นยังพอทำเนานะ ว่าตอนที่เป็นยุ่งกับเมียโคดมฤาษีเนี่ยทำให้พระอินทร์เสียเชิงเยอะตกต่ำไปเยอะ โคดมโกรธ แต่ก็แปลกนะไม่สาปพระอาทิตย์ไปสาปออกพระอินทร์ ก็แสดงว่า พระอาทิตย์นี่ พระอาทิตย์ในความหมายของเขามันเป็นสุริยเทพ คล้ายๆกับขับรถอะไรเนี่ยขับรถเทียมม้าด้วยพันตัวอะไรเนี่ย แล้วก็ สาบครั้งแรกเนี่ยสาบอวัยวะเพศผู้หญิงให้เต็มตัวเลยนะฮะ เต็มตัวไปหมดเลย มันแก้ไม่ได้พอสาบไปแล้วเนี่ย ฤาษีเองก็ไม่ยอมแก้ ก็เลยต้องไปขอโทษประนีประนอมกัน ก็ให้เปลี่ยน อวัยวะเพศผู้หญิงเป็นตา เลยก็เรียกว่าท้าวศาสนัยไปว่าท้าวพันตา ก็ เกียรติภูมิของพระอินทร์ก็ตกต่ำลงไป ตกลงก็มาถึงยุคหนึ่งที่เรียกว่าท่านไปรบกับ รบกับเมฆนาถลูกทศกัณฐ์ จะไปแพ้เมฆนาถ เลยเมฆนาถก็ได้ชื่อใหม่ว่าอินทรชิตแปลผู้พิชิตพระอินทร์เสียเชิงหมดเลยเทวดาเสียเชิงมาก ก็ลูกน้องมันไปอธิบายขยาย คือบางทีเนี่ยมันไปพูดเอามุมใดมุมหนึ่งมันก็ไปนึกว่า พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ลูกพี่ก็เสียหมดเลย ในสุดฐานะของพระอินทร์ก็ตกต่ำ คนก็แตกแยก พวกพราหมณ์ซึ่งถือว่าที่จริงเนี่ยมันเดิมจริงๆคนกลุ่มนี้เป็นคนที่เร่ร่อนนะ ไปพบเห็นพิธีกรรมต่างๆคือความเชื่อในหมู่มนุษย์เนี่ยบางทีมันเอานิยายอะไรไม่ได้ เช่นสมมติว่า บางทีนิดเดิมมันอาจจะเป็นอุจจาระสุนัขก็ได้อะไรก็ได้นะ อย่างสมมติว่าคนเดินก็ถือดอกไม้ไปก็เห็นสุนัขมันถ่ายเอาไว้ก็กลัวคนอื่นจะเหยียบก็โยนดอกไม้ไปปิดไว้ แล้วคนอื่นมาเห็นเขาก็สงสัยก็เอาดอกไม้ไปวางไว้ไอ้คนนั้นก็วางคนนี้ก็วางวางก็กลายเป็นกองดอกไม้ นานเข้านานเข้าคนก็สักการะบูชาแล้วก็อธิษฐานมันก็ได้อะไรขึ้นมาบ้างไงนะฮะเสร็จแล้วก็ไปเชื่อมโยงก็ให้ความศักดิ์สิทธิ์แก่ตรงนั้นเนี่ย เพราะในการเคารพนับถือของมนุษย์เนี่ยบางทีมันเป็นจอมปลวกบางทีมันเป็นลอมฟางบางทีมันเป็นตอไม้เป็นต้นไม้เป็นภูเขาเป็นเงื่อมเขาเป็นถ้ำเป็นอะไรเนี่ย คือเวลาแกอธิษฐานอะไรเนี่ยแกก็เชื่อมโยง แม้แต่เด็กในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะ มันมีเรื่องขำก็ขำนะสลดก็สลดใจ เด็กนักศึกษาระดับ คนหนึ่งเนี่ยที่จริงก็ระดับระดับมัธยมนะแต่คนหนึ่งระดับมหาวิทยาลัยแล้ว เป็นเด็กมาจากต่างจังหวัด มันก็เรียนศาสนาคริสต์ทางไปรษณีย์ เรียนแล้วก็เกิดอธิษฐานเกิดเคารพนับถือนับถือขึ้นมานะ คนหนึ่งเนี่ยที่จริงมันมันไปง่ายๆคือแกไปยืนคอยรถเมล์อยู่ แล้วก็ลองอธิษฐานให้พระเจ้าช่วยส่งรถเมล์มาให้แก ก็รถเมล์มันก็มาตามเวลาของมันนั่นนะฮะเพราะฉะนั้นแกเชื่อว่าพระเจ้านี่ส่งมาให้แก แกก็เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์เลย ก็กระจุ๋มกระจิ๋มน่าเอ็นดูดีกันเนี่ยนะ แต่คนหนึ่งเนี่ยมันไม่มีค่าเทอม แล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนที่นับถือคริสต์ฟัง เพื่อนก็บอกว่า แกไปขอพระผู้เป็นเจ้าสิ อันนี้ก็ไปแอบกระซิบบอกบาทหลวงไว้ ไอ้เสียนี้ก็ไปอธิษฐานไปบอกนะบอกยอดเงินบอกอะไรต่ออะไรเรียบร้อย ไม่กี่วันก็มีธนาณัติส่งเงินมาให้ถึงบ้านเลย คือแกไปคิดว่าพระเจ้าส่งมาให้แก แกเข้ารีตนับถือคริสต์เลย เห็นนะมีลักษณะเชื่อมโยง ลักษณะเชื่อมโยงเราอยากให้พระเจ้าส่งรถมาให้พอดีรถมาพอดีเราก็นึกว่าพระเจ้าส่งมาให้ก็ทึกทักเอานะ และนี่ก็เหมือนกันนะฮะ คือที่จริงแกก็ต้องดูที่มาของธนาณัติที่มาก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ซองนะฮะจะเห็นว่าไม่ใช่มาจากสวรรค์นะก็มาจากไปรษณีย์นั่นแหละ แต่คนเราถ้าเชื่อแล้วมันไปเลยอะ มันจะเอาไปเชื่อมกัน เพราะในกระแสตรงนี้ถ้าเราเทียบถ้าเทียบลักษณะการเดินของจิตคือมัน มันมีผัสสะคือสัมผัส สัมผัสคือการการการสัมผัสมาทางประสาททั้งทั้งห้าทั้งหกเนี่ย แล้วก็ แล้วเกิดเวทนาคือความรู้สึกชอบไม่ชอบ หรือสุขทุกข์เนี่ย แล้วมันเกิดตัณหาคืออยากได้ อยากได้คืออยากไม่ให้ได้นะฮะ แล้วก็พอได้ไม่ได้ตามที่ตน อธิษฐานหรือตามที่ตนแสดงออกมันก็กลายเป็นอุปาทานคือยึด ยึดว่าไอเนี้ยพระเจ้าไอเทพเจ้าส่งมาให้อันเนี้ยพระเจ้าส่งมาให้อันนี้ เอ่อพระเจ้าลงโทษอะไรอะไรก็ว่าไป ก็แล้วก็มันเป็นภพเป็นความรู้สึกที่ปักใจฝังใจอยู่ภายในจิตของเขา เพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าถอนตรงนี้ไม่ได้เขาก็ยึดติดอยู่อย่างนั้นนะ ยึดติดอยู่อย่างนั้น เอาตัวเองเข้าไปเชื่อมโยง แต่เขาก็ไม่ได้มองนะ คือไม่ได้มองว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นเทพเจ้าก็ได้พระเจ้าก็ได้อะไรก็ได้นะ ถ้าท่านสามารถจะธนานัตเงินมาให้จริงๆเนี่ย ก็ทำไมโบสถ์ต้องไปขอเงินจากชาวบ้านนะ ก็ยังนึกถึงชาวเลนะชาวเลที่ภูเก็ตเนี่ย แถวเนี้ยแถวพังงาแถวอะไรเนี่ย มันมีศาสนาหนึ่งก็ไปเผยแพร่เอาของไปแจก แจกแจก บอกว่าพระเจ้าส่งมาให้พี่น้องทั้งหลาย นั่นก็พระเจ้าส่งมาให้นั่นก็พระเจ้าประทานให้นั่นพระเจ้าส่งมาให้ ทีนี้ก็รับเละนะฮะ แต่ถึงจุดหนึ่งก็ บาทหลวงก็เริ่มเรียรัย วันนี้เริ่มเรียรัยหัวหน้าชาวเลเนี่ยมันถามดีนะ ถามดีก็บอกอ้าวแล้วของที่คุณคุณเอามาให้เนี่ยไหนคุณบอกว่า พระเจ้าส่งมาให้อ่ะ แล้วทำไม ก็แสดงพระเจ้าก็รวยเงินเยอะทำไมคุณมาขอเงินพวกเราทำไม ก็แสดงว่าถ้า พระเจ้าส่งมาให้จริงก็แสดงพระเจ้าก็ร่ำรวยแล้ว ทำไมจะรบกวนคนยากจนอย่างพวกเรา แต่ถ้าหากว่า พระเจ้าไม่ได้ส่งมาก็แสดงคุณเริ่มต้นมาจากโกหก เพราะมันก็ต้องเอาไว้ได้สักอย่าง หัวหน้าเผ่าทะเลนะเขาลุกก็ลุกทีเดียวเลยศาสนาต้องต้องออกเลยต้องถอนตัวเลย แต่ว่ามนุษย์ถ้าปล่อยให้กลัวครอบงำแล้วเนี่ยเขาจะไม่คิดนะ ดังนั้นเทพเจ้าเหล่านี้พอรวนเดี๋ยวมันมันกลายเป็นเทพเจ้าเป็นหลายองค์แล้วก็สถานะเนี่ยมันมันต้อยต่ำลงไป ก็ทำให้พวกพราหมณ์ซึ่งไปสังเกตพฤติกรรมอะไรต่างๆอย่างที่บอกเนี่ย คือความเป็นมาก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางอย่างเนี่ยบางทีเหลวเป็นน้ำเลยนะไม่มีใครรู้ เพียงแต่ว่าเราไปสร้างอุปาทานขึ้นมาไปยึดติดกับตรงนั้น แล้วก็ยอมสยบ ยอมสยบกับเจวิตอะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับนั่งที่ ภายใต้ต้นอสัตตพฤกษ์เนี่ย นั้นมีที่นั่งอยู่แล้ว เขาแสดงว่าตรงนั้นเป็นเจวิต เป็นที่ที่พวกพราหมณ์มาบวงสรวงแสดงความเคารพนับถือ ก็ไม่ธรรมดานะตอนนั้นท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ขึ้นไปประทับเฉยเลย คือไม่ยอมรับไม่ยอมรับความศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น แล้วก็บำเพ็ญเพียรตรงนั้นก็จนได้ตรัสรู้ โดยอะไรล่ะเทวดาที่ว่าสิงสถิตอยู่ตรงนั้นก็ ถ้ามีนะฮะก็ไม่ได้ขัดขวางอะไร แล้วกลับ พรหมารมาไปจนก็ปรากฏว่าหนีไปซะด้วย ก็บอกว่าเทวดาก็หนีไปหมดอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่การเราจะเห็นอย่างหนึ่งนะว่า คนคนหนึ่งมันเกิดมาในยุคสมัยตรงนั้นไอ้สิ่งที่คนเคารพนับถือเนี่ยเขาก็ไม่นับถือ เดี๋ยวก็มีเหตุผลในการไม่นับถือด้วย แต่ถ้าเรายังกลัวอยู่ยอมสยบอยู่ก็ต้องนับถือ ก็ในที่สุดพวกพราหมณ์มันก็ต้องคิดใหม่ ว่าทำยังไงล่ะ ไอ้พระเจ้าหรือเทพเจ้าผู้ใหญ่เนี่ยผู้เป็นอินโทเนี่ยอินอินทรเนี่ยนะ ก็เสียเชิงไปเยอะแล้วก็เผาโลกก็ยังแพ้ยักษ์หลายลูกยักษ์ด้วย ก็ในที่สุดมันก็สร้างเทพเจ้าขึ้นใหม่ แต่ว่ามาอธิบายใหม่เลย เพราะความความคิดเหล่านี้ถ้าเราแยกประเภทกระแสความคิดมันก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดี๋ยวนี้ คือมนุษย์จะมีกระแสความคิดในเชิงที่เป็นวัตถุนิยมกับจิตนิยม เวลานี้มันก็มีลักษณะของวัตถุนิยมเยอะแล้วก็จิตนิยมก็เยอะนะฮะ เพียงแต่ว่า อย่าให้ถึงกับสุดขั้วก็แล้วกัน เพราะแนวตรงนี้มันก็เกิดความคิดอธิบายโลกใหม่เลยพวกพราหมณ์เนี่ยอธิบายโลกใหม่โดยลืมไปว่าโลกมันมีมาแล้ว อธิบายไปสาวไปไกลลิบเลยนะ เป็นกำเนิดโลกเห็นไหมพวกศาสนาแนวเทวนิยมจะพูดถึงกำเนิดโลก แล้วก็อ้างตัวเองไปเชื่อมโยงกับความเป็นมาของโลกแล้วก็พยายามที่จะให้สังคมมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นหนี้บุญคุณของสิ่งสูงสุดในศาสนาของเขา เพราะว่าสิ่งสูงสุดในศาสนาของเขาเป็นผู้สร้างโลก มันก็กลายเป็นว่า ครั้งแรกเนี่ยที่จริงมาอธิบายเป็นรูปรูปธรรมกับนามธรรม ตัวรูปธรรมก็เรียกว่าประกฤต ตัวนามธรรมก็เรียกว่าปรมาตมันมหาตมัน แล้วก็ ต่างโคจรโดยอิสระต่อกัน แต่ว่าตัวปรมาตมันเนี่ยมันมีความรักมีความชังได้มีความคิดแบบจิตเนี่ยนะฮะ ก็เมื่อหมุนมาเจอกันเนี่ยมันเกิดชอบใจในตัวประกฤต เลยก็ แยกตัวเองเข้าไปสิงสู่ในประกฤตคือในรูปวัตถุมันก็กลายเป็นสรรพชีวิตขึ้นมาในโลก ในโลกแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยนะฮะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยจนถึงจุดคือมันมันนี่มันเป็นนามธรรม แล้วก็คนก็ไปนับถือไอ้สิ่งสูงสุดตรงนั้นเมื่อก่อนก็เรียกว่าปรมาตมัน ปรมาตมันเป็นนามธรรมมันสัมผัสไม่ได้คือมนุษย์เนี่ยไปพูดเรื่องสัมผัสไม่ได้เนี่ยมันเอาไม่อยู่ ก็ในที่สุดมันก็เปลี่ยนมากลายเป็นพรหมันซึ่งมีลักษณะเป็นนามธรรม แต่คล้ายๆกับมีอะไรเป็นเงารางๆอยู่นะฮะพอพอพูดแล้วอธิบายไปมันก็เห็นเป็นเงารางๆเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น เป็นพระพรหมนะฮะแต่ว่าตอนครั้งแรกเนี่ยจริงๆมันเป็นเป็นนปุงสกลิง คือไม่เป็นผู้หญิงไม่เป็นผู้ชาย เพราะอะไรว่ากลัวถ้าเป็นผู้ชายก็กลัวจะยุ่งกับเมียชาวบ้านอีก แต่เป็นผู้หญิงมันก็เทพเจ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ลำบาก เพราะว่า ถ้าเรามองมันไม่ถึงกับยุครังเกียจผู้หญิงนะเพราะว่า เทพเจ้าจริงๆเนี่ยพอถึงยุคหนึ่งมันก็มีนะฮะเทพเจ้าสามองค์อย่างน้อยเนี่ยเทพเจ้าสามองค์เนี่ย เทพธิดาใหญ่แต่เขาเรียกไม่ไม่เรียกว่าเทพธิดาเขาเรียกศักดิ์ นะพระอุมาเนี่ยมันก็แยกเป็นปางทุรคาปางกาลีปางอุมา แยกภาคปากได้นะฮะ แล้วก็สุรัตบดีเนี่ยเป็นเทพธิดาแห่งปัญญาลักษมี เป็นเทพเจ้าของความดีเทพธิดาของความดีงามนะฮะก็ลักษณะเป็นเทพเจ้า ก็เรียกเรียกไปทำนองเทพเจ้า พระศักดิ์ศรีโดยจะใกล้คิดใจใกล้เคียงกับ เทพเจ้าพวกตรีมูรติเนี่ย ทีนี้ก็พอ เป็นนปุงสกลิงขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ายึดเหนี่ยวใจคนไม่ได้ เลยก็สร้างขึ้นมาเป็นพระพรหม ทีนี้พอเป็นพระพรหมมาทำยังไงเอามนุษย์มามาอยู่ในจุดเดียวกันได้ล่ะ นะคือทำยังไงจะให้เข้าใจว่าโลกทั้งผองพี่น้องกันได้ ก็เลยก็ให้ มนุษย์ ซึ่งมันมีอยู่ก่อนนะ และที่เทวนิยมให้จับให้จับประเด็นมาอย่างหนึ่งแล้วก็คำดีนะฮะที่จริง คือว่าคนเกิดก่อนนะ คนเกิดหลังคนเกิดที่หลังนะจะเป็นพ่อของคนเกิดก่อน จะเป็นที่มาของคนเกิดก่อน มนุษย์เนี่ยมันเกิดมันเกิดมาก่อน เห็นไหมการสร้างพรหมันสร้างปรมาตมันสร้างพรหมันสร้างมหาตมันอะไรต่างๆสร้างมาจนมาเป็นพระพรหมเนี่ย ก็พวกพราหมณ์เป็นคนสร้างขึ้น แต่พราหมณ์มันมีอยู่แล้ว พราหมณ์มันมีอยู่ก่อนล้านหน้านั้นแล้วแล้วมนุษย์มันมีในโลกมาตั้งกี่พันปีกี่ล้านปีแล้วก็ไม่รู้ เพราะนั้นก็เกิดสร้างขึ้น แล้วก็เอาเอาพระพรหมซึ่งตัวเองสร้างขึ้นนะฮะ สร้างขึ้นจากจินตนาการเนี่ย ให้กลายเป็นที่มาของสรรพสัตว์เป็นที่มาของโลกของสรรพสัตว์อธิบายพระพรหมจะหยดย้อยนะฮะ แต่ถ้าเราดูกระแสความคิดกลับไปดูที่ดินที่น้ำที่ลมที่ไฟซึ่งก่อนมากเลยเขานับถือเนี่ย ลักษณะอย่างเดียวกันอธิบายภาวะเนี่ยเรียกสภาวะเนี่ยอธิบายอย่างเดียวกัน เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนถ้อยคำแล้วไปดูเถอะอธิบายคุณลักษณะของเทพเจ้าสูงสุดเนี่ย อธิบายแบบเดียวกับพวกนับถือดินนับถือน้ำนับถือลมนับถือไฟนับถือภูเขาต้นไม้อธิบายแบบเดียวกันจะยิ่งใหญ่ที่สุดที่มาของสรรพสิ่งสรรพสิ่งเกิดจากอย่างนี้ นะแล้วก็พวกนี้จะเป็นอนาธิคือไม่มีเบื้องต้นเป็นอนันตะจะไม่มีที่สุดเป็นที่มาของสรรพสัตว์ใหญ่มากๆเลย อธิบายใหญ่โตนะฮะแต่ลักษณะเขาอย่างนั้นตลอด ซึ่งก็แปลกว่า ทำไมไม่มีการวิจัย ทำไมไม่มีการศึกษา ทำไมไม่มีการปฏิบัติแล้วไปพิสูจน์ทดสอบกันดูไอ้จริงหรือเปล่าที่มันมันเชื่อถือกันมาเนี่ย เพราะแนวเหล่านี้ก็จะ เดินมาจนถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นว่าก็เอาคนที่มีอยู่แล้วนั่นแหละคนที่มีอาชีพแตกต่างกันอยู่แล้ว กษัตริย์เขาก็มีอยู่แล้วนะพวกพ่อค้าวานิชทั้งหลายก็มีอยู่แล้วพวก เจ้าทำพิธีกรรมต่างๆก็มีอยู่แล้ว แล้วก็พวกกรรมกรพวกคนงานมันก็ธรรมดามันก็มีอยู่แล้วทั้งนั้นนะ ทีนี้ก็เพื่อให้เกิดลัทธิยอมจำนนแล้วตนเองจะควบคุมสังคมเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูในคัมภีร์คัมภีร์ของเขาเองนะฮะ ไม่เหมือนคัมภีร์เราถ้าคัมภีร์เราจะเรียงว่ากษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร แต่ถ้าคัมภีร์เขาแล้วจะเรียงว่าพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตร เพราะอะไรเพราะถือว่า ท่านเหล่านั้นมันก็สร้างมาจาก สร้างมาจากองค์พระพรหม พวกพราหมณ์เนี่ยออกมาจากโอษฐ์ของพระพรหมบ้างนะฮะแล้วก็กระหม่อมของพระพรหมก็มีอย่างท่านัญชานีโคตรเนี่ยออกมาจากกระหม่อมเลย หมายความว่าพราหมณ์มันก็มีวรรณะลดหลั่นกันลงมาและจนถึงวรรณะหนึ่งซึ่งถือว่ามีคนมากเนี่ยภารตวาชะเราจะได้ยินบ่อยภารตวาชะเนี่ย ก็เป็นวรรณะที่ ในหมู่พราหมณ์กับพราหมณ์นะฮะก็ถือว่าเป็นวรรณะที่ต่ำและกษัตริย์เนี่ยมันก็มีอธิบายว่ามันเกิดมาจากพาหาบ้างอุระบ้างนะฮะคือสรุปว่าแขนบ้างอกบ้างแล้วแต่ แล้วก็ถามว่าพวกแพทย์ซึ่งเป็นพ่อค้าวานิชทั้งหลายอาชีพในสมัยนั้นมันก็ อาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะเป็นยุคเกษตรกรรมแต่ว่ามีการค้าขายทางเรือมีการค้าขายทางคาราวานนะ แล้วก็มีการค้าขายแบบสังคมชนบทของเราในปัจจุบันเนี่ยก็แลกเปลี่ยนสินค้าอะไรต่ออะไรกันมันก็มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็กลายเป็นพวกนี้ว่าเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากตักเกิดมาจากเพลา เอ๊ะพระพรหมนั่งหรือยืนน่ะตอนสร้างมนุษย์เนี่ยเขาก็ไม่อธิบายนะก็ถือว่าแปลกเราดูตอนแรกคล้ายๆจะยืน พอมาถึงช่วงเป็นแพทย์เนี่ย มันคล้ายๆจะนั่ง แล้วก็พวกสูตรก็มาจากเท้าของพระพรหม พวกนี้ดูหมิ่นเท้านะฮะดูหมิ่นเท้า แต่ว่ามันก็แปลกอีกกันแหละเพราะว่าการไหว้ที่สูงสุดเขาเนี่ยบาทของอาจารย์นะคือลูบเท้าอาจารย์แล้วก็ลูบหัวตัวเอง ก็ถือว่าสูงสุดแม้แต่ในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยคนที่แสดงความเคารพเทิดทูนสูงสุดต่อพระพุทธเจ้าจะจุมพิษที่พระบาท นะจะเอาปากเนี่ยจุมพิษที่พระบาท แล้วก็ ลูบพระบาทแล้วทาหัวอะไรก็แสดงแสดงความเคารพอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยเคยแสดงในลักษณะนั้น และปรากฏในวินัยปิฎกก็ถือว่า มันมันก็ชอบกลอยู่ ก็ดูแล้วว่าอวนาสูตรอยู่ข้างล่างคล้ายๆก็ดูหมิ่นเท้าแต่ในขณะเดียวกันก็ เวลาแสดงความเคารพสูงสุดก็เคารพที่เท้า เป็นบาทของอาจารย์ นั่นก็คือกระแสที่จะนำไปสู่ไอ้ความเกิดเป็น เป็นตรีมูรติในโอกาสต่อมานะฮะคงจะต้อง เล่าในวันต่อไปแต่วันนี้ รายการใต้ร่มพระโพธิญาณก็ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี